โทษรัชพลแม่ Ratchaphon namthong ดูนี่ครับ เปิดเตะมุมโค้งเข้ามาจังหวะนี้โอ้โหเกือบได้ครับชนเสาเกือบเข้าครับโอ้โหบอล มาดูฟรีคิกก่อนครับ หนนี้ยังตรงตัวรัชพลครับจังหวะอำนาจหนนี้ยิงฉลับแล้วก็โอ้โหเกือบเปลี่ยนทางได้ครับรัชพลยังบอลไปฉลับกำแพงนิดนึงครับแล้วนี่ครับวิถีมันเหมือนเปลี่ยนทางแต่ Ratchaphon namthong ครับยังพุ่งไปตบบอลพ้นกรอบประตูได้ครับ บอลตกมาธีรชัยยิงลูกนี้เอ้าจังหวะแรกรับไม่อยู่แต่ยังตามตะครุบได้ทันครับ จังหวะแรกรัชพลรับหลุดครับ แต่ยังตามไปตะปบจังหวะ2ได้นะครับแล้วเป็นจังหวะเดียวกับที่ทางด้านนมอนนี่ก็ล้ำหน้าไปแล้วครับ
เปิดมาจังหวะนี้ได้มงแล้วหน้าประตูแล้วปัดทิ้งได้ครับโอ้โหยังไม่เข้าครับของสัญชัยครับบอล ไปติดทางบรรจงแล้วกำลังจะ พุ่งเข้าประตูแต่ว่าโอ้โหจังหวะ ทิ้ง สัญชัยเปิดมาจังหวะนี้แล้วโอ้โหนิดเดียวครับเกือบ เปิดโค้งเข้ามาจังหวะนี้จังหวะออกมาของรัชพลนะครับ ออกมาโอ้โหก็ปัดได้ก่อนนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยบอลอาจจะถึงสัญชัยก็ได้หนึ่งคน สามารถลองยิงลูกนี้ก็ เปิดโด่งเข้ามาคว้าไว้ได้ครับรัชพล บรรจงแล้วออกมาคว้าไว้ได้ครับรัชพลคือได้ชุกูมาหลุดเข้ามาในเขตโทษชุกูมาดวลเดี่ยวเดี่ยวแล้วยิงลูกนี้โอ้โหเซฟไม่ได้ยอดเยี่ยมเลยครับ แล้วยิงเสาแรกครับจะเล่นงานเสาแรกครับ รัชพลโอ้ใหญ่นะครับตัวสูงใหญ่ทีเดียวการแข่งขันได้นะครับ จังหวะนี้ชุกูมาหลุดมาแล้วยิงลูกนี้ก็ยังติดเซฟครับ ทั้งสองจังหวะนะ คือพุ่งออกมา คือได้ชุกูมาไหลมาจังหวะนี้แล้วยิงก็ไม่ตรงกรอบครับมุมพอครับ วางเท้ายิงลูกนี้ก็ ยังให้มุมเยอะ พงศกรยิงลูกนี้ก็
คอสไปลูกนี้เป้าอยู่ที่ติโก้ชูลป้าขึ้นมงได้ด้วยแล้วบอลผ่านหน้าประตูโอ้โหรับแล้วกระชอกลูกนี้โอ้โห จิรชัยเข้าซ้ายปาดมาลูกนี้ก็ลึกไปถึงรัชพลแหละครับป้ากับรณชัยนะครับแต่ว่าบอลเนี่ยมันลึกไปถึง Ratchaphon namthong ครับ เปิดมาลูกนี้มงได้ด้วยแล้วเรียบร้อยเลยเรื่องโอ้โหโอแบร์อนันต์ยอดสังวานเปิดมาแล้วดูจังหวะขึ้นเทของธนาครับ เบียดมามงตกพื้นแล้วเท้าขวาของโฟแบร์ยิงลูกนี้โอ้โหข้ามเข้าขวาด้วยอนันต์พื้นที่มีหาเพื่อนเติมอยู่ทางซ้ายมาแล้วเปิดยัดมาลูกนี้โอ้โหผ่านหน้าประตูมานี้มาจิราชัยเบิ้ลกลับมาอีกทีแล้วยิงลูกนี้ตรงตัวรัชพลครับโอ้โห พูนเติมขึ้นมายิงนะครับ เป็นโฟแบร์ครับแต่ว่าดูครับตรงตัวรัชพลครับ รณชัยรังสิโยเข้าขวาแล้วแหวกมายิงลูกโหติดเซฟแล้วไม่มีใครครับว่าแต่ทิ้งในจังหวะแรกก็ไม่ยิงด้วยนะครับ แตะหนีมาจนเนี่ยครับแตะหนีบรรจงมาเข้าขวาแล้วดูครับยิงยัดมาแต่ว่า super save ของ Ratchaphon namthong เลยครับ ใช้แขนขวาเซฟไปเลือกแล้วก็เปิดโอ้โหไม่ยอมเปิดครับไปยิงยัดชนเสามาใน ข้างหน้าเลยไม่มีธงอีกแล้วบอลขึ้นมาของลำพูนวอลเลอร์เล็งเล็งแล้วเปิดยัดอีกแล้วครับโอ้โห super save ของ Ratchaphon namthong ครับว่า มองเพื่อนข้างในแต่ว่าโดนประกบเยอะครับก็เลยขอลองยิงยัดเสาแรกครับ เป็นรัชพลที่บินปัดออกหลังไปก่อนครับเตะใหม่ครับเปิดยัดมาอีกทีโด่งๆลูกนี้เข้ามือรัชพลครับ ช่องสวยมากมาจิราชัยยิงยัดมาเลยโอ้โหกึ่งยิงกึ่งไปของลำพูนลูกนี้ก็ฉลับพักพลแล้วบอลปาเปิดยัดมาลูกนี้ฉลับเตะทิ้งมาก่อนโอ้โหเกือบไปครับ บอลมาที่ชูลาป้ามงกระแทกผู้สินเป่าฟาวให้ครับ มาเองเข้าขวาลองยิงไกลลูกนี้ก็ตรงตัวรัชพลแหละครับ แล้วสวนขึ้นมาจังหวะนี้เซฟได้ของรัชพลโอ้โหเกือบจะขึ้นนำเหมือนกันครับลำพูนครับจังหวะ แต่มุมของอาทิตย์สุนทรพิษเปิดมาไซส์ลูกนี้ชกทิ้งไปก่อนครึ่งหลัง4 นาทีนะครับ ตรงนี้จ่ายยัดมาลำพูนเข้าขวาแล้วจังหวะนี้ยิงโอ้โหยังติดเซฟของลูกนี้ก็ต้องชมคนเซฟด้วยครับ Ratchaphon namthong ครับ ใช้ขาเซฟไปได้นะครับ เป่าจบ90 นาทีเลยครับเสมอก็อยู่ 1-1 นะครับ โอ้เกมนี้ไม่จบในเวลาครับต้องว่ากันในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับวัดเลงและคอสมาจังหวะนี้ชาร์จจะจ่อแล้วโอ้โห มากลายเป็นโดนเข้าประตูตัวเองครับโอ้คือเปิดยัดมาแล้วมันเนี่ยครับ มันเลยรณชัยกับชูลป้าไปหมดแต่ว่าเนี่ยครับกิตกรครับ จะสกัดบอลเนี่ยไปสกัดผิดเหลี่ยมนะครับกลายเป็นชูลป้ายิงยัดเลยก็ขาอาทิตย์ยกมาซ้ายสุดหลุดมาเลยหลุดมาแบบนี้รณชัยรังสิโยยิง แล้วซ้ำได้ไหมได้ครับโอ้โห ยิงด้วยซ้ายนะครับบอลไปติดเซฟ Ratchaphon namthong แล้วดูจังหวะซ้ำครับไม่ได้ซ้ำจังหวะแรกด้วยครับแตะเข้าซ้ายเพื่อหาช่องให้มากขึ้นแล้วก็ยิงเข้าไปง่ายๆเลยครับ อดุลเข้าขวาอดุลลองปั่นเลยลูกนี้โอ้โหยิงเลียดมาตรง ฟุตบอลช้างเอฟเอครับรอบ32ทีมครับเป็นบางกอกเอฟซีที่เปิดบ้านแพ้ให้กับลำพูนวอลเลอร์ไปในช่วงต่อเวลาพิเศษ1-3นะครับ